มาฟังกันต่อเลยนะคะ ถึงแม้ตอนที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ไม่มีอะไรจะเป็นทุกข์ หรือมาปรุงแต่ง ให้ท่านต้องทุกข์ได้อีกต่อไป ก็เพราะ พระองค์ไม่หลงไม่ไหล ไปตามโลก คือความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง แปรปรวนทั้งหลาย ไม่มีสิ่งใด เข้ามา รบกวนจิตเดิมแท้ของท่านได้อีกต่อไป เพราะท่านหยุดสร้างเหตุ ที่จะทำให้ร่างกายและจิตใจของพระองค์ ต้องทุกข์อีก ไม่แสวงหาสิ่งใดอีกต่อไป เพียงดำเนินชีวิตไปตามธรรมชาติอย่างสงบ และทำแต่สิ่งที่มีประโยชน์ ด้วยความเมตตาปราณี โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เมื่อเราได้ฟังเรื่องตัวตนที่แท้จริงของเรา หรือจิตเดิมแท้ของเราไปแล้ว เรารู้จักมันแล้ว ว่าเป็นอย่างไร มันจะเป็นตัว พาหลุดพ้นทุกข์ทั้งปวง มันเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา แต่ว่าร่างกายหรือขันธ์ห้า อันมีรูปกับนามรวมกันเป็นตัวเรานั้น มันเป็นตัวตนปลอม หรือตัวทุกข์ มันไม่สามารถพาเราหลุดพ้นทุกข์ได้ เพราะธรรมชาติของรูปกับนาม คือสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น หรือยึดครอบครอง ว่าเป็นตัวเรา เป็นของเราที่แท้จริง มันพาหลง พายึด ทำให้ไม่เข้าใจความเป็นจริง ไม่ยอมรับความจริง พายึดติด พาทุกข์ไม่จบไม่สิ้น ส่วนธรรมชาติของจิตเดิมแท้ คือความว่างเปล่า ไร้ตัวตน อยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง เพราะเป็นสิ่งเดียว ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีเกิด ไม่มีดับ ไม่มีอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่ได้เป็นสิ่งใด ไม่ยึดครองสิ่งใด เปรียบเหมือน ความว่างเปล่า อันบริสุทธิ์ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะไม่มีวันเข้าใจตามความเป็นจริง จนกว่าเราจะแยกจิตเดิมแท้ออกมาจากขันธ์ห้าก่อน เพราะมันไม่ใช่อันเดียวกัน แต่เราเข้าใจเหนียวแน่นว่าเป็นอันเดียวกัน เมื่อเราเจอจิตเดิมแท้แล้ว เหลือแค่ทำให้เกิดความมั่นใจและหมดความลังเลสงสัย ด้วยการตามดูตามรู้จิตเดิมแท้ไปเรื่อยๆ จนชำนาญ และยอมรับ เมื่อเข้าใจจิตเดิมแท้อย่างถ่องแท้แล้ว เราจะไม่ต้องการสิ่งใด จะหมดความยินดียินร้ายไปเอง เพราะเรายอมรับความจริงนั่นเอง จะเป็นไปตามธรรมชาติของจิตเดิมแท้เอง เพราะธรรมชาติของจิตเดิมแท้ของเราไม่ยึดครองสิ่งใด จึงไม่มีสิ่งใดมาทำให้ขุ่นข้องหมองมัวได้อีก แล้วเราจะสามารถแยกจิตเดิมแท้กับขันธ์ห้าออกจากกันได้อย่างไร จะขออธิบายดังนี้ค่ะ ส่วนใครที่เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องแยกแล้วนะคะ คนที่เข้าใจถ่องแท้แล้ว ก็คือคนที่รู้จักจิตเดิมแท้แล้ว และรู้ว่ามันไม่ใช่อันเดียวกันกับร่างกายหรือขันธ์ห้า นั่นแหละค่ะ แค่รู้จักสภาวะของจิตเดิมแท้ รู้ว่านี่แหละ คือตัวเราที่แท้จริง หมดความลังเลสงสัย รู้ว่ามันเป็นคนละอย่างกันจริงกับขันธ์ห้า ก็คือเข้าใจถูกต้องแล้วนั่นเองค่ะ ก็เพราะจิตเดิมแท้เข้าไปหลงยึดเอาร่างกายขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นของเรา ยึดติดเหนียวแน่นมายาวนาน พอรู้เท่าทันมันแล้วว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราที่แท้จริง แรกๆมันจึงดึงรั้งต่อสู้ต่อต้านกันอยู่ แต่ต่อไปเมื่อจิตเดิมแท้มีกำลังมาก เราก็จะสามารถแยกออกจากร่างกายขันธ์ห้าได้อย่างมั่นคง เราจะไม่ปรุงแต่งไม่เชื่อฟังทำตามร่างกายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เราจะมาฟังเสียงของจิตเดิมแท้ของเรา แล้วใช้จิตเดิมแท้นั่นแหละ มาขัดเกลาร่างกายจิตใจของเรา ให้เห็นถูก เห็นงาม เห็นตามความเป็นจริง เข้าใจตามความเป็นจริง ให้ดูตัวเองให้ออก ว่าเราจะเอาฝั่งไหน จะเชื่อฝั่งไหน จะอยู่ฝั่งไหน ระหว่างฝั่งร่างกายขันธ์ห้า คือฝั่งทุกข์ ฝั่งเปลี่ยนแปลง ฝั่งไม่มั่นคง หรือเชื่อฟัง ฝั่งจิตเดิมแท้ ฝั่งพ้นทุกข์ ฝั่งที่ไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลง ขอให้เรากลับเข้ามาอ่านตัวเองให้ออก และบอกตัวเองให้ได้ให้ทัน ว่าเรากำลังหลงไปฝั่งไหน ขอให้รู้เท่าทันตนเอง และอยู่ฝั่งให้ถูกข้าง เราก็จะสามารถชนะใจตนเอง สามารถพ้นทุกข์ได้ในที่สุดค่ะ การรู้แจ้งในอริยสัจสี่ รู้แจ้งอย่างไรจึงจะพ้นทุกข์นะคะ ก็คือ ไปรู้แจ้งอริยสัจสี่ด้วยจิตเดิมแท้ของเรานี่แหละค่ะ ก็คือรู้แจ้งว่า อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและนำมาเผยแพร่ ก็คือ หนึ่ง ความทุกข์ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ที่ไม่คงสภาพเดิมอยู่ได้ และไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปดังใจตนเองได้ ความทุกข์สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งทางกายและทางใจ และทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ มันเป็นตัวทุกข์ในตัวของมันเองทั้งหมดอยู่แล้ว ถ้ามีใครไปยึดเอาสิ่งใดเมื่อใด ก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นเมื่อนั้น ถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ ทุกข์ทางร่างกายก็เพราะ ร่างกายมันไม่คงสภาพเดิม เราจึงทุกข์ เพราะเรา ไม่สามารถบังคับบัญชามันได้ เช่นนี้แหละ ที่ต้องเข้าใจแจ่มแจ้ง ว่ามันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ทุกข์ทางใจ ก็เพราะ ใจก็คือวิญญาณ การรับรู้ของขันธ์ห้า ซึ่งมันแปรปรวน มันวุ่นวาย มันไม่มีความว่าง พาคิดนึกปรุงแต่ง ทำให้ฟุ้งซ่าน บังคับบัญชาอะไรไม่ได้เลย